นะครับ ขึ้นปุ๊บนะครับผมแล้วก็เราก็จะรอ ตัวนี้ก็เป็นตู้รุ่นนะครับถ้าเชื่อเรียกเขาเรียกตู้อบข้าวรุ่น SSB นะ SSB เรียก SSB ก็ได้ครับง่ายๆนะครับผมนะ ตัวนี้กล่องแปลงไฟจะต้องรันจนถึงตัวเลข 50 กว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีวันใดวันหนึ่งเกิดว่าตัวเลขเพี้ยนไป เพราะว่ามันอาจจะเกิดใครไปโดนตรงนี้ก็ได้นะครับ สิ่งข้อควรระวังตัวนี้ก็คือจิ้งจก
เออไม่
นะครับ มันจะเข้าไปข้างในนี้ มันจะเข้าไปโดนใส่ไฟข้างใน อย่างเดียวระวังคืออย่างเดียวคือปิดก็ได้ ปิดตายไปเลยก็ได้ครับ ระวังจิ้งจกเข้าไปข้างใน จิ้งจกกับแมงสาบ2อย่าง นะครับ พอไฟรันเสร็จปุ๊บนะครับ เรียบร้อยเนาะ เราก็มาเปิดเบรกเกอร์ตรงนี้ นี่เปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ
อ่า
เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้ off อันนี้ปิดปิดเนี่ยเปิดนะครับ เปิดปุ๊บ เราก็รอนะครับ รอหน้าจอขึ้นตรงนี้นะครับคุณลุงครับนี่ตรงนี้ รอหน้าจอขึ้นใช่ไหมครับ เรียบร้อยนะ แล้วก็เราจะเอาเข้ายังไง แล้วก็กดนำเข้ากดก่อน กดก่อนนะ
เออก็ก่อน
กดก่อนกระเพาะทำงานเรียบร้อยนะครับผม ทุกอย่างทำงานเรียบร้อยใช่ไหมครับนะ จากนั้นเราก็มาเปิดฝาข้างครับ เทข้าว เปิดฝาข้างตรงนี้นะครับ นี่ เปิดตัวนี้นะครับ เทนะครับ วิธีการเทนะ ไม่ใช่เทสาดทั้งหมด เทเหมือนรถดูด เทที่เดียว เทลงไปตรงนี้ที่ใดที่หนึ่ง เทจนปูดมาไม่เป็นไร แต่อย่าสาด เพราะว่าถ้าสาดมันจะรับน้ำหนักไม่ไหว ถ้าเทตรงๆไหวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะแกรงร่อน นะครับผมพัดลมตัวบนจะทำงาน ไปหยุดไปทำงานไปหยุดไปไม่ต้องกังวลทำงานแล้วก็หยุดทำงานแล้วก็หยุด นะครับ พอเราใส่ข้าวจน เต็มตู้หรือเท่าที่เราต้องการแนะนำตัวนี้คือเต็มตู้อย่างเดียว เต็มตู้ยังไง เต็มตู้ก็ นี่ครับดูขีด ตัวนี้เบอร์20หรือไม่ก็เปิดด้านบนดูก็ได้ตัวนี้ สามารถขึ้นมาดูด้านบนได้นะครับ ขึ้นมาดูข้างบนนะเดี๋ยวคุณลุงขึ้นมาดูข้างบนเลยก็ได้มา <coughs> ขึ้นได้รับหนักได้อยู่วัน100 โล นะครับ ข้างในจะมีลูกบวบนะครับ ระวังไม่ต้องขึ้นมาลูกไม่ต้องขึ้นมา
อ่า
นี่นะ เห็นไหมเนี่ยต้องเต็มตรงนี้เท่านั้นนะครับ
อ่า
ถึงจะอบได้
อืม
เนี่ยเห็นไหมลูกบวบสูงสุดเลยไหมฮะ
อืม
สูงอย่างข้างบนเลยไหมครับ เต็มตู้เลย
เอาเพียงนี่แหละ
ใช่เต็มนี่เขียนนี่มันจะมีตัวเกลี่ยมาบนนี้ครับเขาจะเกลี่ยมาเองดันมาดันมาดันมาเฉลี่ยจนสุดนะครับ
ถ้าตัวนี้ปต้องไว้สนใจมันเขาเพียงนี่ว่ะ
ครับผมพออย่างนี้แต่ตัวนี้ห้ามเปิดนะเวลาอบปิด
เออปิดอย่างเดียว
เวลาเรา เอาข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต้องปิดหมดเลยนะโอเคลง แล้วก็ลงนะครับ แล้วเราก็ปิดตู้นะครับ
แล้วก็ปิดตัวนี้
ปิดตู้ตรงนี้นะครับปิดตู้ก่อน
ก่อนนี้
ปิดเลย ล็อกซ้ายขวานะครับผม ล็อกซ้ายขวานะครับ
หัว
นะฮะ จากนั้นผมก็จะละเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับจะให้ดูมีอะไรบ้างที่เราต้องปรับ คือจะมีเครื่องวัดความชื้นอันเนี้ยตัวนี้คือเครื่องวัดความชื้นนะครับ เครื่องวัดความชื้นมันจะวางไว้เฉยๆ
อ่า
จริงๆมันวางไว้เฉยๆจะเอาเชือกมัดก็ได้นะแต่จริงๆเขาวางไว้เฉยๆเป็นเครื่องวัดความชื้นมันจะวัดความชื้นข้าวให้อัตโนมัติเขาจะมีตัวเลขขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นตัวเลขตรงนี้นะครับจะขึ้นแต่ตัวนี้ไม่ขึ้นเพราะว่ายังไม่มีข้าวเขาจะขึ้นเป็นตัวเลข20กว่า30กว่าก็ว่านไปนะแต่วันนี้ผมจะให้รู้จักปุ่มก่อนมีอะไรบ้าง
อ่า
ปุ่มที่1นะครับปุ่มชนิดข้าว
เข้า
ชนิดข้าวมันจะมีเบอร์1เบอร์1 2 3แค่นั้น1 2 3ใช้แค่3เบอร์ตอนนี้ผมตั้งให้แล้วไม่ต้องยุ่ง
เราไปยุ่งกับมัน
2ตั้งความชื้นที่ต้องการ
อ่า
ส่วนใหญ่เราก็ตั้งไว้ที่ 14.5 หรือ14 หรือ 15ผมตั้งให้14ข้าวภาคเหนือพอเวลาเราเก็บใส่กระสอบก็จะคือ 15สีสวย
อ่า นั่นไหมนะ
ข้าวปลูกก็ทำได้นะครับ
ข้าวปลูกก็อย่างเดียวเนี่ย
ข้าวปลูกได้ไม่เกิน 3-4 เดือน 5-6 เดือนไม่เกิน6 เดือนโอเคไหม
อ่า
ถ้าเกิน6 เดือนก็ต้องหมุนลงมาให้เหลือ
11
11แต่นี้ผมตั้งให้เบอร์14ก่อนนะ
เออ14ฮะนะ
ตัวนี้ไม่ต้องเล่นนะครับตัวนี้ปล่อยถาวรไปเลยเพราะว่าคือผมเซตข้าวไปแล้ว
ไม่ต้อง
เล่นไปก็งงอยู่ดี
ไม่ต้อง
เป็นปริมาณข้าวนะครับจากนั้นเรากดหยุด กดหยุดใช่ไหมครับ
อ่า
กดหยุดแล้วก็จะมีเมนูให้เลือกอยู่ก็คืออบข้าวอบข้าวแค่นั้นเองเดี๋ยวพอกดอบข้าวเดี๋ยวผมจะไล่น้ำมันให้ดูนะครับเท่เดี๋ยวเท่ตั้งมือถืออ่ะถอยหลังไป
อ่า
เดี๋ยวปิดไฟก่อน
ถ่ายแนวตั้ง
มาเดี๋ยวตั้งใหม่แล้วนอนนี่แหละ แต่บันทึกอยู่ไหมบันทึกอยู่ป่ะตัวนี้คือเดินอยู่ไหม เดินอยู่เดินอยู่นะโอเคก็ ผมจะใช้วิธีการไล่น้ำมันนะครับผมจะเปิดฝาตู้มานะผมจะมีเนี่ยท่อนี้คือระบบมีอย่างนี้นะ
อ่า
ตัวนี้คือตัวพ่นหัวพ่นไฟผมจะเรียกว่า burner หรือหัวพ่นไฟก็ได้นะครับ ตัวนี้คือระบบน้ำมันนะครับผมจะมีท่อน้ำมันอยู่ตรงนี้เราไขได้
อ่า
นะครับผมก็จะไขไล่น้ำมันก่อนให้น้ำมันมาถึงท่อนี้ก่อนนะครับ
อ่า
จริงๆแล้วเขาจะดูดเอง เบื้องต้นผมก็จะลองเทน้ำมันดูก่อนนะครับ
แต่เขาอะไรน้ำมันในรถแบบเดียวกัน
ใช่คล้ายๆกันมาแล้วมาแล้วจบนะเราก็ใส่เข้าไป
มาแล้ว
แค่นี้เองมาแล้วเดี๋ยวเขาก็ดูดไปเอง
อ่า
นะครับเราก็ใส่เข้าไป นะครับ
อีกแค่นั้น
ใช่ครับปิดเข้าไปให้แน่นเดี๋ยวไล่อากาศนิดนึงนะครับ แต่อย่าให้หมดเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องไล่เหนื่อย
เออผมหมดแล้ว น้ำมันมันเต็มเลย
ผมก็จะกดนี่นะครับอบข้าวที่ดูดีดูในกล้องนะอบข้าวดูนะกดอบ นะครับ อบข้าวตัวนี้เขาเรียกว่าโซ่เป็นตัวหมุนเวียนข้าวหมุนเวียนหรือเรียกว่าพลิกข้าวก็ได้
อ่าเข้า
เขาจะปล่อยข้าวลงมาจากในถังเก็บลงมาสู่ตัวสกรูล่างจากสกรูล่างดันมาที่กระเพาะกระเพาะวนก็ไปเทใหม่
วนไปวนมา
วนอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวรอนะฮะ เดี๋ยวจะมีนี่ปั๊มน้ำมันเนี่ยนะไฟกระพริบปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันกระพริบอยู่แสดงว่ามันทำงาน แต่ต้องรอไฟติดไหม อันนี้แค่บอกว่าทำงาน
งาน
แต่ไฟอ่ะต้องดูไฟด้วยว่าทำงานจริงเปล่าไฟติดจริงเปล่า เดี๋ยวเราดูยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งไม่แรงไม่แรง มีข้าวสักกระสอบไหมครับ
นี่
น่าจะลองข้าวเลยสักกระสอบ
ต้มแห้งเลยนะ
ข้าวแห้งก็ลองได้ สักกระสอบสองกระสอบเทให้เห็นเลยไง เทให้เห็นเลยดีกว่าเนี่ยไฟก็จะแรงประมาณนี้ ระบบก็ทำงาน auto ไปเลยขอข้าวเทเลยจริงๆเลยดีกว่า
ข้าวลงมาเลยไหม
ก็ลงแล้วลงแล้ว
ถ้วยนั่นแหละ
อ๋อได้เดี๋ยวผมลงไปเอาให้
บอกว่าเดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวแหวก แหวกให้หน่อยนะ
ได้ ผมเทน้ำมันให้แล้วเอาเทอยู่น้ำมันเทแล้วใช่ไหม มันเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะเอาข้าวจริงมาลงนะ เดินถ่ายยาวเลยได้ถ่ายยาวไปเลยดูถ่ายดูลุงเอาข้าวมาแล้วเอาข้าวมาลอง
พี่เบิร์ดข้ามมาแล้ว
เดี๋ยวข้าวมาแล้ว นะ เดี๋ยว เทข้าวลองดูเฉยก็สอบหนึ่งก็พอเดี๋ยวเอาเยอะพอ
โอ้ ต้องฟิตเมื่อสมัยหนุ่มๆดิ
นี่ด้านหลังอยู่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวแกเอาที่รัดหลังก่อนครับ เวลายกของหนักต้องใช้
เฮ้ยแต่มันฟิตแต่หลังไม่ปกติเว้ย เฮ้ยแต่มันยกไหวหลังมันไม่ปกติ หลังกระดูกมันทรุด เฮ้ยเราจะไปเทข้าวนะครับผม
โอ้
ไป นี่เราเปิด
ทำทุกอย่าง
นำเข้าแล้วนะ เราเปิดระบบแล้วนะเราเข้าแล้วนะ อันนี้ย้อนกลับไปหน่อยหนึ่งลองของจริง
จะได้รู้
แล้วก็เทไปเลยเทตรงกลางเทตรงกลาง เทที่เดียวเทอย่างนี้เลยนี่ครับ
ไม่ได้
อันนี้ออกสิ
โอ้ยเฮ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 ้ย
ตายแล้วขอโทษครับ
ตายแล้ว
เดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวเจ็ด
โทษครับผมลืม เห็นไหมเดี๋ยวต้องเทสก่อนเดี๋ยวเราก็ลืมได้เหมือนกัน
เราหนีเลย
เจออย่างก่อน นี่นะ
รอบ รอบมันไม่ได้อะรอบมันแค่ 50
รอบไม่ได้แล้ว เห็นไหมได้รู้แล้วสายพานไม่ตึง สายพานตัวนี้ไม่ตึงตัวข้างบน โอเคอย่างนี้ได้ตั้งสายพานถูกแล้วสายพานมันติด วิธีการแก้นะครับผม แล้วก็
สายพานตัวไหนตัวพุ่นปะ
ไม่รู้งานสายพานตัวไหนต้องดูก่อน
มันให้พี่มา
มันมีสายพานสองอย่างก็คือสายพานกระเพาะกับสายพานตัว สายพานด้านบนนั่นแหละมันติดประกันแน่ๆนะ ลองสายพานตัวกระเพาะกับสายพานนี้ไหนติดอันไหนติดกันแน่ เพราะว่าอันเนี้ยสายพานกระเพาะมันเหนียว โอเค
อยากไปทางนู้นได้ไหม
นี่ไง นะอ๋อสายพานกระเพาะตึงไม่พอโอเค เดี๋ยวตึงอีกหน่อย มันรูดได้ ตั้งกระเพาะได้ ใช่เราตั้งกระเพาะตั้งให้มันดันตัวนี้ขึ้นไปอีก เราไปดัน เราดันขึ้นไปสัก3 เกลียว 1 4 เกลียว
ตั้งสองข้าง
ใช่ครับ เท่าไหร่
เอานี่ดีกว่า เดี๋ยว
จะไปไหน
นั่นเป็นแรงของเขาเหรอ
ใช่บันไดของเขา
ไม่จะรู้จะได้เราจะรู้ถึง
อ๋อเดี๋ยวจริงๆอันนี้คือเช็คนี่เช็คเทข้าวเดี๋ยว เขาจะปูนไป อันนี้เราจะโกยข้าวก่อนนะครับเราจะเอาข้าวออกอันนี้ เราก็ไม่มีอะไรมากเราปิดเครื่องก่อนครับ
ที่เที่ยงก่อน
พอมันเกิดขึ้นเราปิดเครื่องนะครับเราปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาด เอาข้าวออกจากตรงนี้ เอาข้าวออก
แล้วอันนี้จะทำยังไง
ก็เอาข้าวออกพี่ก็บอกเอาข้าวออก
เบอร์ 10เก็บเหลือง
มีที่ โกยข้าวออกก่อน
อืม
ไหม
บนรู้ป่ะ
เหลียง
เนอะ
มา
น้อยมันใหญ่ไปป่ะ
ปะอะ
น้อยก็ได้ใหญ่ก็ได้
นี่มีพับด้วย
อันนี้ก่อน
เออก็ได้อันนี้ก็ได้
อ่ะเอาโกยอันไหนโกยตรงนี้เหรอ
อันนี้ออกก่อนเอาข้าวที่อยู่ข้างในออกก่อน
เบิร์ดเอาอันนี้ออกเหรอ
ใช่เดี๋ยวโกยตรงนี้ เดี๋ยวขอกระสอบเดี๋ยวเมื่อกี้กระสอบ โกยตรงนี้นิดเดียวแล้วเดี๋ยวเปิดให้เครื่องดูดเข้าไป
ก็นี่ไงทำลูก
เดี๋ยวเพิ่งขอกระสอบ
ทำไมอันนี้มันติดอยู่ตรงนี้
ปลาออกก็ได้
ผมมองไม่เห็น
เอาไป
นึกว่าเป็นกระจกซะอีก จ้าเดี๋ยวผมทำให้
มาทำมันจะเป็นที่ดิน ได้อยากค่อยๆ
น้องมินหยุดให้ตาทำลูก
ผมไม่ทำแล้ว อันนี้ผมช่วยได้ไหม
ใช่อ่ะ โกยเอา
เดี๋ยวมือก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้เครื่องเราตักต่อไป
นั่นแหละโกยไปให้ทำ
แต่ว่า
น้องอย่านั่งสิลูกเปื้อนหมดน่ะ
นั่งตรงนี้เนอะ
เดี๋ยวให้น้องออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะต้องตั้งความพร้อมไม่ใช่
ปิดออกก่อนลูกปิดออกก่อน
มาดูตรงนี้ ตอนที่มันเปิดตรงนี้มันจะหมุน
เป็นกังหันนะลูกน้องหลบก่อนหลบหลบพี่เขาก่อน
ตืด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  ได้ตรงนี้ได้ไหม
แม่หนูลูก
ได้
ไม่ให้มันอยู่พ่ออ่านหนังสือนี่ไม่ยอมอ่านหนังสือนะพรุ่งนี้สอบแล้วนะ
เนี่ยแค่เบอร์ 3เลย
ดูจอดิ